วันนี้พาทุกคนไป Get Ready With me กับ Jell Story นะคะวันนี้พาไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ เจลจะลง primer นะคะเป็นของ Urban Decay นะคะลงให้ทั่วใบหน้าแบบนี้นะคะวันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแล้วก็ลงรองพื้นนะคะของ Fit Me นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างดีนะคะการติดทนเจลให้กลางๆถึงดีนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเจลจะใช้คู่กันกับคอนซีลเลอร์ของเขานะคะเป็นคอนซีลเลอร์ของ Fit Me นะคะเลิศมากๆนะคะลงใต้ตานะคะแล้วก็ลงพวกรอยแดงรอยดำต่างๆนะคะแล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ย blend ให้ทั่วนะคะจากนั้นเนี่ยเจลจะมาลงงานคิ้วนะคะเจลใช้ของ Nongchat นะคะก็ปัดคิ้วก่อนนะคะจากนั้นก็ลงคิ้วนะคะเป็นแบบดินสอเขียนคิ้วนะคะแล้วก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นแบบนี้ของ Nongchat เหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเราลงทับไปก็จะมีความติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นเจลจะใช้ palette ของ Charlotte Tilbury นะคะลงสีทองให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้นะคะน้ำตาลทองแล้วก็เป็นสีชมพูทองนิดหน่อยนะคะเป็นสีอันกลางไปต่างจังหวัดเนี่ยเจลไม่ได้พกอะไรไปเยอะเลยลงแค่นี้นะคะลงให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มใน palette เดียวกันเนี่ยลงเป็นตัว C คัดเบ้าข้างหลังนะคะง่ายๆมากๆเลยนะคะแล้วก็ดัดขนตา ใช้ อายแชโดว์แบบครีมนะคะของ Bobbi Brown แบบนี้ลงด้านหน้านะคะจากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์นะคะเจลใช้ Browit by Nongchat นะคะนี่ลงให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้นะคะสร้างชั้นตาแล้วก็ติดขนตาปลอมนิดหน่อยนะคะนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะจากนั้นก็ใช้ลิปสติกนะคะของ Run นะคะอันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่นะคะที่เจลเคยรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะลองทั้งวันนะคะติดทนนานมากนะคะนี่เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะก็ขับรถไปกับเพื่อนนะคะแล้วก็ไปหาที่พักกันก่อนนะคะซึ่งที่พักเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะเป็นที่พักแบบ ไม่แพงด้วยนะคะแล้วพอเข้าไปนะคะนี่เดี๋ยวเจลให้ดูนะคะอันนี้นอนกัน2คนนะคะแล้วก็พาไปดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำคือโอโถงมากเลยนะคะสะอาดมากนะคะนี่บรรยากาศรอบๆนะคะก็จะมีแบบทะเลสาบนะคะแล้วก็มีแบบสวนให้เดินเล่นนะคะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคนก็สามารถมาเล่นได้นะคะนี่มีแบบทะเลสาบแบบสามารถที่จะออกเขาเรียกว่าอะไรอะพายเรือได้นะคะเดี๋ยวเราไปที่เขาใหญ่กันต่อนะคะวันนี้เนี่ยจะพาไปชมข้างบนกันนะคะก็จ่ายตังอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็บึ่งกันไปเลยนะคะวันนี้ก็จะเจอแดดเจอลมนิดหน่อยนะคะแต่ช่วงนี้ที่ว่าฝนไม่ตกเนาะแล้วก็ขับรถไปซึ่งการขับรถเนี่ยต้องเตรียมตัวมานิดนึงนะคะเพราะว่าทางโค้งค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำสายสอนกันนะคะที่นี่คนเอาจริงๆนะคนเยอะนะแต่ถ่ายมาเนี่ยไม่เห็นคนนะนี่เราก็มามีความบ้าๆบอๆกันไปนะคะเดินไปนิดหน่อยก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคนเยอะมากพูดเลยนะคะแต่ว่าวิวดีแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากเนี่ยทุกคนก็ร้อนๆนะคะนี่ ก็อ่ะมามีความแบบเหมือนหนังอินเดียไหมแบบว่าโดนทั่วเข่าไปเลยแต่ก็คือชอบมากไงก็ลองไปดูกันได้นะคะ